สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จแทนพระองค์ไปพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์
บอกเลยดูดู
วันนี้เวลา 12:23 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จแทนพระองค์ไปศูนย์ประชุมนานาชาติ ฉลองสิริราชสมบัติครบ 60 ปี มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่จังหวัดสงขลา พระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา 2565 และ 2566 ระหว่างวันที่ 18 ถึง 21 กันยายน 2567 เป็นวันแรก ปีการศึกษา 2565 สภามหาวิทยาลัยมีมติทูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายปริญญาแพทยศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และปีการศึกษา 2566 มีมติทูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายปริญญาวิทยาศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ภูมิศาสตร์แด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในการนี้พระราชทานปริญญากิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิ พระราชทานโล่เกียรติยศแก่อาจารย์ตัวอย่างดีเด่นประจำปี 2566 และ 2567 และพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษารวม 2,222 คน โอกาสนี้พระราชทานพระโอวาทความว่าในการทำงานสร้างสรรค์ประโยชน์นั้น แต่ละคนควรจะได้ยึดมั่นในพระราชปณิธานของสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกที่ว่า ขอให้ถือผลประโยชน์ส่วนตัวเป็นที่สอง ประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่ง ทั้งนี้เพราะประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์คือประโยชน์ส่วนรวม อันเป็นประโยชน์ที่ทุกคนจะได้รับร่วมกัน และเมื่อส่วนรวมได้รับประโยชน์ คือความเจริญมั่นคงแล้ว แต่ละคนผู้เป็นส่วนหนึ่งของส่วนรวม ก็ย่อมมีความเจริญมั่นคงในชีวิตและกิจการงานด้วย บัณฑิตทุกคนไม่ว่าจะประกอบอาชีพการงานใดก็ตาม จึงต้องมุ่งประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าผลประโยชน์ส่วนตน และนำความรู้ที่ได้รับจากการศึกษาในมหาวิทยาลัย ประกอบกับความรู้ที่ได้ขวนขวายศึกษาเพิ่มเติม ไปใช้ในการทำงานให้สำเร็จผลอย่างมีประสิทธิภาพ ด้วยความขยันหมั่นเพียรและความซื่อสัตย์สุจริต องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปเปิดการประชุมใหญ่สมาคมศาลรัฐธรรมนูญและสถาบันเทียบเท่าแห่งเอเชีย วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้นายอรรถนิติดิษฐอำนาจองคมนตรี เป็นผู้แทนพระองค์ไปโรงแรมดิแอทนีโฮเทลแบงคอกในพิธีเปิดการประชุมใหญ่ สมาคมศาลรัฐธรรมนูญและสถาบันเทียบเท่าแห่งเอเชีย หรือ AACC ครั้งที่ 6 หัวข้อศาลรัฐธรรมนูญและสถาบันเทียบเท่า ในการเสริมสร้างความยุติธรรมทางรัฐธรรมนูญเพื่อสังคมที่ยั่งยืน ซึ่งศาลรัฐธรรมนูญไทยในฐานะประธานสมาคมศาลรัฐธรรมนูญและสถาบันเทียบเท่าแห่งเอเชียเป็นเจ้าภาพจัดขึ้น ระหว่างวันที่ 18 ถึง 19 กันยายนนี้ มีประธานสมาคมศาลรัฐธรรมนูญต่างประเทศและสถาบันเทียบเท่าแห่งเอเชีย 14 ประเทศเข้าร่วม เป็นการประชุมวิชาการด้านกฎหมายรัฐธรรมนูญระดับนานาชาติครั้งสำคัญ และภายหลังการประชุมจะมีพิธีลงนามและออกแถลงการร่วมในการจัดทำปฏิญญากรุงเทพ ซึ่งจะเป็นหลักฐานที่แสดงให้เห็นถึงบทบาทที่เด่นชัด ในการเป็นผู้นำการพัฒนาทางวิชาการของศาลรัฐธรรมนูญไทยในเวทีระหว่างประเทศ และเวทีทางวิชาการที่จะก่อให้เกิดประโยชน์ต่อการพัฒนางานของศาลรัฐธรรมนูญ
ซึ่งได้รับเกียรติ
และสถาบันเทียบเท่าแห่งเอเชียต่อไปในอนาคต
ให้ ในพระปรมาภิไธยพระบาทสมเด็จพระเจ้าสมาคมศาลรัฐธรรมนูญ
องคมนตรีเชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่เจ้าหน้าที่และประชาชนจากเขตความไม่สงบในจังหวัดชายแดนภาคใต้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงห่วงใยและทรงมีพระราชประสงค์ที่จะพระราชทานขวัญกำลังใจแก่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเสียสละทุ่มเทกำลังกายกำลังใจและด้วยความตั้งใจเพื่อปกป้องประเทศชาติในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ให้เกิดความมั่นคงรวมทั้งประชาชนที่อาศัยอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขอันจะนำไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองของประเทศชาติบ้านเมืองต่อไป โอกาสนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีเชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภค 50 ชุดไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ในพื้นที่อำเภอศรีสาครที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบเมื่อวันที่ 27 มิถุนายน วันที่ 4 กรกฎาคม วันที่ 8 และ 12 สิงหาคม 2567 ณ หน่วยเฉพาะกิจกองร้อยทหารพรานที่ 4903 อำเภอศรีสาคร จังหวัดนราธิวาส ต่อจากนั้นเชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภค 60 ชุด ไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ในพื้นที่อำเภอรามันที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบเมื่อวันที่ 4 และ 9 สิงหาคม 2567 ณ หน่วยเฉพาะกิจกองร้อยทหารพรานที่ 4116 อำเภอรามัน จังหวัดยะลา เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่กองกำลังชายแดน ตอนบ่ายเชิญถุงพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภค 60 ชุด ไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ในพื้นที่อำเภอเมืองปัตตานีที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ความไม่สงบเมื่อวันที่ 22 กรกฎาคม และวันที่ 9 สิงหาคม 2567 ที่สถานีตำรวจภูธรเมืองปัตตานี จากนั้นองคมนตรีไปสถานีตำรวจภูธรเทพา อำเภอเทพา จังหวัดสงขลา เชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภค 20 ชุด ไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบ เมื่อวันที่ 23 กรกฎาคม 2567 ต่อจากนั้นไปโรงพยาบาลสงขลานครินทร์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา เชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่จ่าสิบโทวสันต์เพชรสังหาร จ่าสิบตรีวรวิทย์ณรัตตะ และสิบโทอดิศัยสุขสิริวัฒน์ซึ่งได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ความไม่สงบเมื่อวันที่ 6 เมษายน วันที่ 20 พฤษภาคม และวันที่ 5 กรกฎาคม 2567 เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเสียสละ ตั้งใจ และทุ่มเทเพื่อประเทศชาติ ต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น โอกาสนี้พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรี ร่วมประชุมติดตามการดำเนินงานของโรงเรียนพระดาบสจังหวัดชายแดนภาคใต้อำเภอเมืองยะลา โรงเรียนพระดาบสจังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นโรงเรียนแห่งที่2ของมูลนิธิพระดาบส ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชปณิธานสืบสานรักษาและต่อยอดพระราชกรณียกิจ เพื่อให้เยาวชนพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ได้มีโอกาสเข้าศึกษาต่อ โดยนักเรียนทั้งหมดจะพักอาศัยในโครงการตลอดหลักสูตร โดยไม่ต้องเสียค่าที่พักค่าอาหาร และค่าเล่าเรียน การสอนเน้นการปฏิบัติจริง และนำไปประกอบอาชีพได้จริง